ใช่มันช้ำๆหน่อย อ่ะพี่มีข่าวดีจะบอกเราพระองค์นี้แท้แล้ว แต่ปัญหาคือเรื่องราคาที่เราจะคุยกัน เรามีตัวเลขในใจไหม ต้องช้ำ
90,000เลย
90,000เมื่อกี้ให้ตัวเลขมาต่ำกว่าเรานิดเดียว
ไม่เพราะพวกผมอันนี้ผมมาจากมีนบุรี
ไปมา7 อืม
เพราะเมื่อคืนนอนดูแล้วข้างก็
ไกลนะเอางี้พี่ซื้อเราแล้วกันเพราะพี่รู้สึกว่าพี่อยากได้
เลยมา
ซื้อในขณะที่ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่อยากได้
ได้
อ่ะจบให้แต่ว่าถ้าเกิดอันนี้ขอกินบ้างได้ไหมล่ะ <laughs> ได้ไหม
อันนี้ขอ14ได้ไหม1,400
อ่ะให้
ให้
ซื้อ
เป็นเท่าไหร่นะ
ไปเลย9อันนั้นแยกไว้ก่อนก็ได้90อันนี้3 30
90,000 หมดเลย
ปิงถอดนั้นออกมาก่อนลูก ถอดจะโอนตัง จบแล้วครับ